ถึงแฟนเรา
ประมาณนั้น แล้วทีนี้เขาก็ไปนอนโกงโกงตึงๆอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็นอนซ้อนกันก็โกงอย่างเงี้ยเราก็โกงให้คนข้างหลังเหมือนกัน
ใช่ไหม อ่ะคนก็เออก็
เออเราก็โกงให้มันเหมือนกัน
เออมันก็ตะแคงกันหมดอ่ะ
มันตะแคงกันหมดมันก็ไม่ได้คือว่ากูก็ไม่ได้เอาเปรียบมึงอ่ะไอ้คนข้างหน้าเราโวยวายสิทีนี้เฮ้ยมึงทำอะไรวะเนี่ยเราก็ตกใจเราก็ตื่นเราหลับอยู่เราก็ตื่นตื่นมาเฮ้ยเราก็ตกใจเฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ย
อืม อ่าฮะ เออ
มึงเป็นไรเนี่ยเขาจะมาต่อยเราครับเขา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 หาว่าเราอะไปทำอะไรเขา
อืม ครับทีนี้เสียงดังคือว่าในห้องในห้องก็
โวยวายเลยโวยวายเลยคนเขาตื่นมางงตกใจเราก็จับดูเฮ้ยเหี้ยเปียกนี่ว่ะ
อืม
<laughs> เราก็เราก็ประมาณหนึ่งแต่เราไอ้คนนี้จะต่อยเรา
อืม
เราก็เลยต่อยกับเขาก็ได้กันไปชุดหนึ่งอ่ะแล้วก็หัวหน้าห้องเขาก็มาห้ามแล้วก็นอนจับเรานอนแยกคนละที่มันไม่จบแค่ตรงนั้น
อืม ครับ
แต่หัวหน้าห้องเอาจบหัวหน้าคุยกันให้จบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นห้องแรกรับมันเป็นห้องของบ้านมันโป่งตอนนั้นเปรียบว่าเรือนจำนะมีนักโทษ
อืม
สามพัน ก็เป็นของบ้านโป่งสัก สองพัน แล้ว
โอ้โห